สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาลองทำลาบวุ้นเส้นนะคะ ส่วนประกอบก็มีหมูสับ มีวุ้นเส้น ข้าวคั่ว พริกป่น น้ำปลา สะระแหน่ ซอย ผักชีฝรั่งซอย หอมซอย แล้วก็มีผักต่างๆนะคะ ที่เอาไว้กินกับลาบวุ้นเส้นนะคะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ลนหมูให้สุกก่อนนะคะ ลนหมูให้สุกก่อนนะคะ เมนูนี้ง่ายมากเลยค่ะ ก็ทำเหมือนลาบทั่วไปแหละนะคะ ก็แค่ใส่วุ้นเส้นเข้าไปแค่นั้นเองค่ะ ปรุงรสได้ตามชอบใจนะคะ หมูนี่ก็ไม่ต้องทำให้สุกมาก ไม่ต้องทำให้สุกนานมากนะคะ เพราะว่ามันจะแข็งนะคะ ค่ะ พอหมูสุกแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ว่าสุกแล้วนะคะ พักหมูไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาดูวิธีทำเลยค่ะเราก็จะเอาหมูใส่ลงเลยไปเลยค่ะ เอาหมูใส่ลงไปเลยนะคะ หมูใส่ลงไปแล้วก็ใส่วุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นนี่ลวกไปห่อหนึ่งนะคะ แต่คงจะไม่ใส่หมดนะคะ เพราะ คิดว่ามันจะเยอะไป ก็เอาใส่แค่ครึ่งหนึ่งไปก่อน คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ ใส่ข้าวคั่วใส่ ผงปรุงรสแล้วก็ พริกป่นลงไปเลยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ลืมมะนาวค่ะ ต้องเอามะนาวใส่ด้วย ใส่มะนาวลงไปด้วยนะคะ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่ มะนาวเยอะๆ ตามใจชอบนะคะ ปรุงรสได้ตามใจชอบเลยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ ผักที่ซอยไว้ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่ง เมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆนะคะ วุ้นเส้นนี่ก็สามารถทำได้หลายอย่างนะคะ ยำ แกง ผัด ลาบนะคะ <laughs> ทำได้หลายแล้วแต่เราจะมาดัดแปลงจะทำอะไรนะคะ ไส้กรอกอีสานก็ใส่วุ้นเส้นนะคะ ยังไงคะ หน้าตาเป็นยังไงบ้าง พอกินได้ไหมเอ่ย ลองชิมดูก่อนนะคะ แซ่บจ้า จัดใส่จานได้เลยค่ะ คือจานที่เตรียมไว้ก็ตักลงไปในเลยจานเลยนะคะ เอาลงหมดเลยก็แล้วกัน แล้วก็ใส่ผักลงไป ต้นหอม ผักกาดขาว แรดิช แครอทต้นหอม แตงกวา นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาเป็นยังไงคะ ใช้ได้หรือเปล่าคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ